สูตรคูณแม่ สิบเอ็ด น้องๆฝึกตามครูนะครับ ครูจะอ่านสองครั้ง ครั้งแรกครูจะอ่านแบบช้านะครับ ส่วนครั้งที่สองครูจะอ่านแบบเร็ว ซึ่งแบบเร็วเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องจำแล้วก็นำไปใช้ในการคำนวณคณิตศาสตร์ชั้นสูงนะครับ มาเริ่มเลยครับ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณ สอง เท่ากับ ยี่สิบสอง สิบเอ็ด คูณ สาม เท่ากับ สามสิบสาม สิบเอ็ด คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด คูณ ห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า สิบเอ็ด คูณ หก เท่ากับ หกสิบหก สิบเอ็ด คูณ เจ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด คูณ แปด เท่ากับ แปดสิบแปด สิบเอ็ด คูณ เก้า เท่ากับ เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด คูณ สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อไปเรามาฝึกแบบเร็วๆกันนะครับ เริ่มเลยครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง อย่าลืมนะครับ ถ้าจำไม่ได้ เปิดบ่อยๆ เปิดซ้ำๆ พูดตามคลิปครูก็ได้ครับ พูดทุกวันน้องๆจะจำเองครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ